ทริคในการแก้ปัญหาฟิสิกส์ที่ผมได้มาจาก Cambridge เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างแรกที่เราควรจะทำตอนที่เราเห็นปัญหาที่เราไม่เข้าใจก็คือ play with the problem อันนี้คือการเล่นกับปัญหา ลองใส่ตัวเลขมั่วๆเข้าไปแล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าถ้าเขาถามถึงลูกบอล10 ลูก ก็ลองดูว่าถ้าเรามีลูกบอลแค่ 2 ลูกจะเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่ได้พยายามแก้ปัญหา แต่เราอยากเห็นว่าโครงสร้างของปัญหานี้มันเป็นยังไง อย่างที่ 2 ก็คือเขียนทุกอย่างที่เราคิดได้ลงบนกระดาษ อาจจะเป็นอะไรที่ดูง่ายมากๆก็ได้ แต่ว่าเราแค่ต้องการจุดเริ่มต้นอะไรสักอย่าง ถ้าเราทุกอย่างที่เราคิดเขียนลงบนกระดาษ อาจจะเป็นเรื่องที่basic ที่สุดก็ได้ เราอาจจะเห็นอะไรสักอย่างที่เราคิดไม่ออกในตอนแรก และอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับคำถามที่อยู่บนข้อสอบก็คือเทคนิคที่เราเรียกว่า dimensional analysis เทคนิคนี้ก็คือการดูหน่วย สมมติว่าเรารู้ว่าคำตอบที่เราควรจะได้คือพลังงาน เราก็รู้ว่าสมการที่เราเขียนต้องมีหน่วยพลังงาน ซึ่งหน่วยทุกหน่วยในฟิสิกส์สามารถเขียนในเชิงของ SI unit ได้ อย่างเช่น ถ้าเรารู้ว่าคำตอบสุดท้ายควรจะเป็นความเร็วอะไรสักอย่าง ความเร็วมีหน่วยเมตรต่อวินาที ซึ่งแปลว่าเราก็พอรู้แล้วว่าคำตอบสุดท้ายจะต้องหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเรารู้หน่วยของคำตอบแล้ว เราก็จะกลับไปดูว่าเราได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง สมมติว่าเรามีอะไรสักอย่างที่มีหน่วยเมตร แล้วก็อะไรสักอย่างที่มีหน่วยวินาที งั้นแปลว่าเราก็ต้องเอาอะไรสักอย่างที่มีหน่วยเมตรมาหารด้วยอะไรสักอย่างที่มีหน่วยวินาที ถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้อง วิธีนี้อาจจะไม่ได้บอกคำตอบได้ตลอด แต่ว่ามันก็พอไกด์เราได้ว่าคำตอบสุดท้ายต้องหน้าตาเป็นยังไง ถ้าใครเจอปัญหายากๆที่คิดไม่ออกก็ลองใช้เทคนิคพวกนี้ดูได้นะครับ